สวัสดีครับ ผมมาตอบเมมบนหัวครับ โลโก้พระนครไม่ต้องพูดมากครับ ของจริงแรงจริงครับผม สุดตีนจริงครับ แต่ละคนครับ หัวระดับหัวใจหัวเรือครับผม พวกคนนี้หนึ่งในตองอูนะครับ วอแวร์พระนครครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็เชยครับ อยู่วัยหนุ่มของเขาครับ เขาแรงจริงนะ สมัยหนึ่งนี่ของเขาเลยนะครับ คนนี้คือใช้ได้ใจนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โอ้โห ใจนี่สุดๆ ใจนี่สุดๆเลยครับ ที่วัยหนุ่มเนี่ยคือว่า โอ้โหแบบ ไม่ต้องบรรยายครับ รักลูกบ้านมากครับ ไม่เคยทิ้งลูกบ้านเลย ก็คือเสียไม่ได้ครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าเสียไม่ได้ที่วัยหนุ่ม โลโก้พระนครของแท้ครับ วอแวร์พระนคร เฟี้ยวครับคนนี้เฟี้ยวครับ เฟี้ยวจัด ประหลัดบอกครับผม สวัสดีครับ ผมมาตอบเม้มบนหัวเลยครับ สองคนนะครับ โบ๊ทกับแซม เด็กปทุมครับผม ที่วัยหนุ่ม ผมเคยได้ยินชื่อครับ สองคนนี้ผมเคยได้ยินชื่อ แต่ผมไม่รู้จัก แล้วผมก็รู้ได้ว่าเด็กปทุม เด็กปทุมที่วัยหนุ่มครับ ปิดบ้านผมครับ ปิดบ้านผมครับผม ปิดบ้านนครปฐมครับ ปิดบ้านเขต 7 โดยที่วอเขต 7อะ วอนครปฐมเป็นพ่อบ้านเขต 7อยู่ โดนปิดอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะ แต่อย่างว่าข้างในฮะ ขึ้นชื่อวัยหนุ่ม คำว่าเสียไม่ได้ มันมีจริงๆนะครับ ที่วัยหนุ่ม ร้อยพ่อพันแม่ผม โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เล่าสู่กันฟัง มีอะไรทักมานะครับ สหาย